สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาดูบอลกันนะครับผมกับเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะครับ
พี่กล้องอยู่พี่ จุ๊บนะ
โอ้ย เอียง
เป็นหยังเกาะเมื่อคืน
ฮะ
เป็นหยังเกาะ
ใส่บีท
ใส่บีทจังไหนผู้ใดไปบีทใส่เพิ่นอยู่หั่น
อันใส่บีทก็เลยไปหาหมอหมอก็เลยอันผ่าท้องแล้วก็ใส่เลี้ยงให้ไหม
อ๋อคือว่า <laughs> หมอพาท้องเอาใส่เรียกให้ใหม่พะนะ
<laughs> มันบีดกัน
เอาเบาดีๆเอาดีๆเป็นอีหยัง
ใส่บีทซื่อๆกัน
เลือดดังคือออกสัน
ฮะ
เลือดดังคือออก ใส่บีทจังไหนจังเลือดดังออก
มันบีดแล้วเลือดมันได้ตีขึ้นมา
เอาดีๆเอาทางการ
ใส่ออกพะนะ เลือดออกกันคู่ล่างดังไห้
ไม่ได้เกี่ยวกับใส่
ไม่ได้เกี่ยวกับใส่คู่แล้วล่างดังให้เป็นไส้นัด
เออ
ไส้นัดมันเป็นก้อนอยู่หมองนี่
เออ
คู่แล้วเลย ล่างจมูกให้มันก็เลยเลือดออก
เออ แต่ว่าบัดที่นี่เจ็บท้องติบัดที่นี่
ตอนแรกว่าเจ็บเด้
มันไปเป็นจังไดคือได้ไปเจ็บ
มันอะเจ็บมาประมาณ2 มื้อแล้วตอนแรก
อืม
แล้วมันเนี่ย โอ้ยอีนี่ก็ได้เนาะ
เอาแต่ว่าไปโลดว่าเขาไม่ดอก
อัน ตอนแรก เดี๋ยว จะ เอามาเนี่ย 5 4 3 2 action
สวัสดีค่ะ เอ็กชั่นมอนไปนี่
นี่
ตี
ก้อนสีเจ็บนั่นตอนแรกอ่ะมันอุ้ยนี่แหละก็ไม่สนใจเขาสนใจแต่ผู้ชาย
โอ้โอ้ เอาเป็นยังไงเกาะ
ก่อนที่มันสิเจ็บอะมันเจ็บมาแล้ว2 มื้อ
อืม
มันเจ็บเล็กๆน้อยๆมันเจ็บเล็กๆน้อยๆแล้ววันนี้ก็เลยอันไม่ได้ไปหาหมอซื้อยามากินเอง
อืม
กินเพราะได้กินแล้วก็เศร้าเศร้าไปมื้อนึง
อืม
พอได้มื้อคืนมาตอนแต่งหน้ากับปกติเอียงกับปกติทุกอย่าง
ถ้าได้เต้นไปนี่
พอจะ เต้นสองเพลง พอได้จะขึ้นเพลงโชว์ปุ๊บ แบบเอาแล้ว
บีดปวดขึ้น
บิดขึ้นบิดขึ้นบิดขึ้นไปเรื่อยๆก็เลยเต้นเพลงโชว์ก็เลยแบบ เอ้าลองอีกเบิ่งอีกจักเพลงหนึงก็เลยไปเต้นเพลงเบิร์นมาเนี่ย
อืม
ไปเต้นเพลงเบิร์นคือบ่ได้เลยเพราะมันได้เหรียญทองเหรียญหน้าทองก็คือคันคนเบิ่งคลิปอะสิแบบ
อืม
เห็นเนี่ยชัดเลย
รู้เลยว่าบ่เต็มที่
เนี่ยครับแบบเหรียญทองบ่ได้เลย
จบเพลงบ่บัดนี้
จบเพลงฝืนจนจบเพลงเสร็จแล้วก็ลงมาแล้วก็ปึ๊บ ก็เลยเก็บเอาของไปโรงพยาบาลเลยครับ
ไปจังไดไปลงหมอ
ก็ขี่รถไปเอง
ขี่รถตู้นาราไป
แม่น
ป๊า
มันขับได้อยู่มันบ่ได้
ด ขับรถไปโรงพยาบาลเอาเอง
เอาไปสิขับไปสั่นน่ะ <laughs>
ป๊าดบัดที่นี่เห็นไปฮอดหมอก็ตรวจติ
ไปฮอดหมอก็จับเบิ่ง
ไปกับไผนี่
ขี่รถไปหั่นล่ะ
เออ
ไปฮอดปึ๊บกันหมอก็เช็คเบิ่งให้เช็คเบิ่งให้
เออ
ก็เลยว่าหมอก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นกระเพาะอักเสบเพราะว่ากินข้าวบ่ตรงเวลาแน
อืม่เฮามันกิ เฮาหมอลำอ่ะมันก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะเพราะว่า เฮาเฮ็ดสวนทางกับคนปกติ
นี่ดินอนยังเฮาปกตินอนยามมื้อเว้นแต่นอนยามมื้อเว้นนี่ก็บ่ปกติก็ผิดปกติแล้วเด้เฮานี่
นอนยามมื้อเว็นกินยามมื้อคืน แม่น นอนยามมื้อเว็นกินยามมื้อคืน เป็นจั่งใดต่อบัดนี้
ก็เลยไปหาหมอหมอก็เลยจับเบิ่งให้หมอก็เลยจับฉีดยาให้
ฉีดยา จักเข็ม
ได้เข็มหนึ่ง
อืม
ฉีดยาให้แล้วก็นอนเบิ่งอาการ
ก็นอนอยู่โรงพยาบาลสอดแจ้งเลย
บ่ล่ะนอนเบิ่งอาการ30นาทีก็บ่อยาก จักสิเฮ็ดหยังเนาะอยู่จนสอดแจ้งก็เลยขอหมอกลับ
อ่า อ่า
ก็เลยขอหมอกลับมานอนต่อหลังหานหมอก็ให้ยามา
อ๋อ
ตอนแรกว่าสิไปโรงพยาบาลรัฐ หมอบ่เข้า
ที่แรกไปโรงพยาบาลรัฐล่ะไปบ่ได้ทางบ่ดีเพราะมันเป็นโรงพยาบาลรัฐ กับโรงพยาบาลตรงก็สิทาง
โอ้ย
เออบัดที่นี่หมอแนะนำบ่ว่า ต้องดูแลเจ้าของจั่งใด
หมอก็ หมอก็ดูแลเจ้าของก็คล้ายๆแบบ
ก็ พยายามกินข้าวให้ตรงเวลา
แม่นกินข้าวตรงเวลา
มันเป็นไปบ่ได้ดอก
นอนพักผ่อนให้เพียงพอ
มันเป็นไปบ่ได้
มัน เราเทิงขับรถเองเทิงแบบมางานลำก็เลย
อืม
<laughs>
แล้วบัดที่นี่พี่น้องอย่าถามว่าเป็นหยังคือบ่ขี่รถบัส ถ้าขี่รถบัสน่ะมันเป็นส่วนรวมแต่เราเอารถส่วนตัวไปน่ะมันอำนวยความสะดวกละหนึ่ง
แม่นครับ แม่นครับ
สองคือ เฮา save เจ้าของ save เจ้าของหมายถึงว่า save ความรู้สึก save เวลาพักผ่อน save ความเป็นส่วนตัวอิหยังซี้มันหลายอย่าง
บ่แม่นว่าบ่ อุ๊ยเคยปีกายนี่ไปนำรถบัสนอนบ่ได้พี่บะพี่น้ำ
เป็นหยัง
ปีกายไปนำรถบัสแบบลงจากรถมาปึ๊บร้อนบัดนี้
แม่นเราต้องอาบ
ห่าลางมื้อมีแต่ป่าจั่งซี้แหม
ไคแหน่แต่ยามหนาว ผู้อื่นเป็นหยังจั่งอยู่ก็อยู่ได้ข้อยก็เคยอยู่แต่ว่าหมายถึงว่า
แม่น
เมื่อเรามาถึงจุดหนึ่งที่ต้องดูแลตัวเองได้แล้วมันก็อยากเอาไปมันก็อยาก save ในส่วนนี้
แม่นครับมันก็สะดวกสบายเรา
มันก็อยาก
มันก็สะดวกสบายแบบการเดินทางเรา
save ในส่วนนี้แม่น อืม
การพักผ่อนเรา
จ้ะ
อืม
ช่อหล่อนำเขาดีดี เนาะ
เป็นใดมื้อนี้มาลำบ้านเจ้าของคิดว่าเป็นตาหมานบ่
ก็คือซุมื้อ <laughs> ป๊าดมื้ออยู่ขอนแก่นบ่ได้จักบาทอีหลีบ่เคยบ่ได้จักบาทเลยแม่นบ่ได้ก็20 บาท60 บาท100อยู่จั่งซี้แหมแต่ว่ามื้ออยู่ขอนแก่นน่ะบ่ได้จักบาทใจฮีดนี่แหม
แต่ว่าใครอยู่มื้อนี้งานฟรีคนหลายอยู่
อืมงานฟรีคนหลายหนองบัวจั่งซี้ล่ะ
อืมน้องบัว
มักงานฟรี บ่ต้องห่วงแต่ว่าหนองบัวหลาย
แม่อุ๊ย
เดือนนี้มีแต่หนองบัวกับขอนแก่นน่ะ
วันที่11เล่นอยู่บ้านเอาไปกินข้าวเช้าอยู่บ้านเด้อ วันที่ 11นั่นล่ะ
9 10 11 3มื้อต่อเลย
วันที่10วันที่10อะห่างจากบ้านเอาประมาณ20กว่าโล
อืม
บ่เกินนั้นไปกินข้าวอยู่บ้าน
เก้าหัวหน้า10
10หน้ากลาง
10หน้ากาก
11สุวรรณ
สุวรรณคูหา
บ่ฮอดสุวรรณดอกอยู่อั่น อยู่บ้าน
อืม ถามข่าวเห็นไปนอนโรงพยาบาลซั่นดอก
ดีขึ้นแล้ว
แต่ว่าเด็กน้อยช่วงนี้ก็บ่สำบายหลายเทิงเป็นไข้หวัดเทิงหยัง
เมื่อน หลังจากกลับมานอนปึ๊บแม่นบ่พี่ต่ายมาปลูกต่อบัดนี้ไปส่งโอเล่กันเป็นตัวอยู่โรงพยาบาลนี่
อา สองคนอ่านกันแบบว่าใครบัดที่นี่เขาอยู่ใส่บัดที่นี่เขามาบ่หรือเขานอนอยู่พุ่น
น่าจะนอนพักอยู่บ้านพัก เพราะว่า
อืม
รุ่นน่าจะออกก่อนมื้อเช้านี่
อืม
เพราะว่าเราเลิก
เพราะมันเป็นช่วงเตยล่าพอดีเป็นช่วงกำลังสิเตยล่าพอดี
แม่นครับไป ผมไปกลับมาฮอดเพลงยกมือขึ้นบ๊ายบายพอดีมาฮอดหลังเวที
อันบัดที่นี่คือเจ้าของน่ะหลังจากที่เตยล่าแล้วกลับมาฮอดห้องก็เป็นรู้สึกปวดหัวหรือว่าสำบายตัวนี่ฟ้าวกินยาลาดเลยเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้ บ่แม่นธรรมดา
เป็นอิหยังบ่เป็นบ่ค่อยถือกันกับยาปานใด
สิจั่งใดก็ตามสร้างเฮ็ดงานเมียพอแรงแล้วอย่าไข้เถาะให้ไข้มันแฮ่งเมื่อย
เออ
ผู้ใดโทรมามันคือตัด โอ้มันมีคนโทรมาไม่ได้ตัด
ผู้ใดล่ะ แฟนของฉัน
แฟนของฉันใส่บ่แม่น แฟนของฉันใส่ กินข้าวไปนี่ กินแม่กินข้าวสิได้กินยาหมอเอายาให้บ่
อืมต้องกินยาก่อนก็กินข้าว
ติใส่ <laughs> ถุงยา
อีบ่บาปจากพันนี่จะว่า
มี5,000โรงพยาบาล
ได้ไปโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลรัฐบาลหมอบ่เข้า
โอ้ ก็เลยได้ไปเอกชนมี
อืม นี่ล่ะขวดละ5,000นะ การมีคอน
เออ แต่ว่าพูดถึงว่าเขามีประกันของเอกชนไว้ก็ดีเด้
กำลังว่าสิเฮ็ด เอ้า
เออในเด้อสิเฮ็ดคือกัน
บ่ตอนแรกผมสิเฮ็ด20,000
อืม
ก็เลยถือเขาโกงเงินก่อน30,000เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำได้
มันผ่อนจ่ายได้บ่ พี่น้องผู้ใดรู้จักแบบว่าประกันดีๆที่แบบว่าสามารถผ่อนจ่ายได้อ่ะ
ผ่อนจ่ายได้ ผ่อนจ่ายได้
แนะนำในอยเด้อค่ะ
ผ่อนจ่ายได้สองงวด อับสิเฮ็ดแล้วตอนแรก
แนะนำหน่อยนะคะ
กำลัง ก็เลยว่าสิเฮ็ดนี่แหละก็เลยแบบ
ผ่อนจ่ายได้สองงวดแต่คือผ่อนหน่อยๆแต่ว่าคือว่า84งวดคือจังโลด
โอ๊ย ก็เลยถือกันเขาโกงเงินไปก่อน30,000ก็เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำประกัน
อืม อันนี้ยาเคลือบกระเพาะตัวนี้แมันบ่
แม่นครับ
คันกินบ่เบิดเอาไว้ให้ในเด้อนี่
โอ๊ย ไผสิไปกินเบิดอยู่นั่น มันเซาแล้วว่ายานี่ก็ว่าสิบ่กิน
พี่เป็นอิหยังที่เกี่ยวกับโกดกับกระเพาะกับหยังสิเรื่อย
ผู้ใดเอามา เอาซื้อแล้วแหม
เอาจักอันขยะบ่ขยะปนกันมุนเอเล่ ทีมเนี่ยปอบ ขยะมันปุ่มใส่กันครับอันบ่ขยะ
เอา มันก็
อันนี้คือยาก่อนอาหารทั้งเบิดเลยอันบ่
ล้างอาหารอันหนึ่ง เราจะกินยาแล้วก็สิกินข้าวแล้วก็สิแต่งหน้ากินข้าวก่อนแต่งหน้า
อืม บ่ตายดอกพี่น้องมีแห้งสู่อยู่ มีแห้ง
อืม หาเงินไปหาหมอออกงานหาเงินแล้วก็ไปหาหมอ หา
เดี๋ยวดิ
แล้วก็กลับมาหาเฮ็ดเงินหาเงินแล้วก็ไปหาหมออีก
หาเงิน ไปหาหมอ บ่ได้เฮ็ดแนวอื่นเลยไปสั่นต่อไป
หาเงินไปให้แต่หมอ
ยาตัวนี้ทำให้อุจจาระเป็นสีดำ <laughs> บอกมันเขียนว่าสันอีหลี มันเขียนว่ายาทำให้อุจจาระเป็นสีดำว่ามันข่อยเว้าโพดเด้มันเขียนว่าสันอีหลี ยาตัวนี้ทำให้อุจจาระเป็นสีชมพูเอา
อย่าว่า
ห้ามเคี้ยวหรือบด ยาลดกรดในกระเพาะอาหาร
กินแล้ว
กินอะไรอีกก่อนอาหารกินเบิดไป
เบิดแล้ว
ขับลมแก้ท้องอืดอย่าตรวจเด้อ
เบิดขึ้นล่ะเบิดขึ้นอีกก็เบิดขึ้น
แต่ว่าตรวจใดก็บ่เหม็นซ้ำตรวจหัวฉี่เด้
โอ้ย
ปวดฉี่ไปตรวจนี่เหม็นเหม็นอ้าวจะอะไรจะมาเว้าเรียงอันนี้
แดดเลยแม่เนาะ
น่าเกลือด ทานก่อนอาหาร1 ชั่วโมงหรือหลังอาหาร2 ชั่วโมง
ล้างอาหารดอก พ่อจะกินข้าวแล้วตอนนี้
เอาก็กินหลังอาหารค่อยกิน
ว่าเป็นอย่างมันกินได้คือเก่าล่ะ
เชิญบ่ฟังความหมอ เอาพี่น้องมาถามข่าว ผู้บ่าวเก่ารับเรียงกรเป็นผู้บ่าวผู้สาวกัน
เอา มันเป็นคนปัจจุบันเด้
บ่ ปัจจุบันบ่มีปัจจุบันโสดเด้อแม่นมโสด อีหลี
นี่พี่รุดด้วยนี่
เอา มีพิรุธอย่างสายตามึงนี่ บ่อย่ามาใส่กันกินเราเอาไปทิ้งข้างนอก เอาไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้
ผมขอกล่าวคำว่า
ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
นักเรียนไทยมาเลย